หลวงพ่อยิ้มเจ้าคะ ลองเปรียบเทียบทิพจักขุว่ามันต่างจากจุตูปปาตญาณอีกสักครั้งเจ้าค่ะ
อืม ดีนักนะโยมวาสนา เพราะดูเผินๆเหมือนจะเป็นอย่างเดียวกัน แต่แท้จริงแล้วมันต่างกันอยู่ลึกๆ ดุจดังแสงตะวันกับสายฟ้า ถึงจะสว่างทั้งคู่ แต่ก็มาจากคนละเหตุปัจจัย เปรียบเปรยที่หนึ่ง ดวงตากับปัญญา ทิพจักขุเปรียบดังดวงตาใส ที่มองเห็นสิ่งลึกลับ ทั้งเทวดา เปรต อสูรกาย หรือเห็นการเวียนว่ายตายเกิดของสัตว์ทั้งหลาย เหมือนคนที่มีกล้องถ่ายกลางคืน มองเห็นในความมืดได้แจ่มชัด แต่จุตูปปาตญาณนั้น เปรียบดังปัญญาที่ไม่ใช่แค่มองเห็น แต่รู้ด้วยว่า เขาเกิดมาเพราะกรรมใด ตายไปแล้วไปเกิดที่ไหน เพราะเหตุอะไร เปรียบเปรยที่สอง มองผิวน้ำกับมองลึกถึงก้นบึ้ง ทิพจักขุเหมือนกับคนที่ยืนอยู่ริมฝั่ง เห็นเงาของปลาแหกว่ายไปมาในน้ำ เห็นชัดว่าเกิด ตาย เวียนเกิดเวียนตาย แต่จุตูปปาตญาณนั้นเหมือนนักดำน้ำที่ลงไปถึงก้นสระ เห็นกระแสน้ำ เห็นสิ่งที่ผลักดันปลาให้ว่ายไปทางนั้นทางนี้ นั่นคือเห็น เหตุแห่งการเกิดตาย ไม่ใช่แค่ภาพผิวเผิน เปรียบเปรยที่สาม กล้องส่องทางไกล กับนักดาราศาสตร์ ทิพจักขุเหมือนกล้องที่ส่องดาวไกลๆได้ เห็นการเคลื่อนไหวของดาวฤกษ์ แต่จุตูปปาตญาณเหมือนนักดาราศาสตร์ที่ไม่เพียงเห็น แต่เข้าใจว่าดาวนั้นโคจรเพราะแรงโน้มถ่วงใด ฤดูกาลใดถึงจะเห็นดาวนั้น เหตุผลของการเคลื่อนตัวคืออะไร ความเข้าใจนี่แหละ คือสาระสำคัญ เปรียบเปรยที่ห้ามองกับเข้าใจ โยมลองคิดดู คนคนหนึ่งเห็นเด็กน้อยร้องไห้ เหมือนมีทิพจักขุ แต่ถ้าเขารู้ว่าเด็กน้อยร้องเพราะหิวนม เพราะไม่ได้รับความรัก นี่คือจุตูปปาตญาณ เห็นกับเข้าใจไม่เหมือนกันเลยนะโยม เปรียบเปรยที่หก ไฟฉายกับแผนที่ ทิพจักขุคือไฟฉายที่ส่องไปในความมืด ทำให้เห็นเส้นทางบางส่วน แต่จุตูปปาตญาณคือแผนที่ทั้งผืนที่บอกว่าเส้นทางนี้มาจากไหน จะไปสู่ไหน เหตุปัจจัยอยู่ตรงไหนบ้าง
โอ้โห หลวงพ่อเปรียบทีไร หนูตาสว่างขึ้นทุกทีเลยเจ้าค่ะ สรุปว่าทิพจักขุเป็นเหมือนดวงตาทิพย์ เห็นสิ่งลี้ลับ ส่วนจุตูปปาตญาณเป็นปัญญาทิพย์ที่เห็นเหตุผลเบื้องหลังการเวียนว่ายใช่ไหมเจ้าคะ
ถูกต้องและโยมวาสนา ทั้งสองล้วนเป็นอานิสงส์แห่งการฝึกจิต แต่ถ้าอยากหลุดพ้นต้องมีอาสวัคยญาณเพิ่มอีกหนึ่งจึงจะสมบูรณ์ นั่นคือญาณที่ตัดกิเลสสิ้นเชิง
หนูจะมุ่งมั่นเดินทางต่อไปเจ้าค่ะหลวงพ่อ ต่อให้ต้องฝ่าหมอกฝันกี่ชั้น หนูก็จะตามให้ถึงแสงแห่งปัญญาให้จงได้เจ้าค่ะ
ดีแล้วโยม ธรรมะไม่เคยหนีใคร มีแต่คนที่เดินออกจากธรรมะไปเองเท่านั้น